เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกว่าผมใช้กล้องอะไรบ้างนะครับ เห็นถามมากันเยอะเลยนะครับ ในคอมเมนต์ตัวนี้เป็น GoPro นะครับ ตัวแรกเลยที่ซื้อมาราคาจำราคาไม่ได้ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ไม่เกิน สามพันเก้าร้อย ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับบ่าวต้อมอ้อมทีบครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกว่าผมใช้กล้องอะไรบ้างนะครับ เห็นถามมากันเยอะเลยนะครับ ในคอมเมนต์อ่าส่วนมากจะถามว่าใช้โดรนอะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะรวบทั้งหมดเลยก็คือ ผมจะเอามาให้ดูเลยอุปกรณ์บันทึกภาพของผมทั้งหมดวันนี้นะครับ วันนี้จะมาให้ดูให้หมดเลยนะครับ จริงๆก็ไม่ได้เยอะหรอกครับ มีแค่ สามสี่ ตัวนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการบันทึกภาพบันทึก วิดีโอนะครับ ในแต่ละทริปที่ผมไปนะครับ บางคนก็ถามเยอะเลยว่าโดรนโดรนรุ่นอะไรนะครับทำไมภาพสวยจังอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมามัดรวมเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาที่สนามบินร้อยเอ็ดนะครับ จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับคลิปหรอกพอดีผมมามารับลูกค้านะครับ เวลามันเหลือประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เลยโอเคงั้นถ่ายคลิปรอแล้วกันนะครับ หลังจากถ่ายคลิปเสร็จเครื่องบินคงมาพอดีนะครับ พอดีผมอยู่ที่สนามบินร้อยเอ็ดอ่าอีกเรื่องนึงนะครับ ก็คือผมเป็นคนร้อยเอ็ดนะครับมีคอมเมนต์บางคนบอกว่าทำไมไม่พูดอีสานเลยนะครับ พูดได้ครับ แต่ว่าคุณจะฟังรู้เรื่องไหมล่ะ ถ้าคนอีสานก็ฟังรู้เรื่องครับ แต่ว่าคลิปเที่ยวผมนี่ก็คือเป้าหมายผมก็คือทำให้คนดูแล้วทุกคนเข้าใจนะครับ ไม่ต้องมาแปลเป็นภาษาอังกฤษภาษากลางภาษาใต้ภาษาเหนือนะครับ คือทุกคนทุกภาคฟังแล้วเข้าใจหมดนะครับ อันนี้โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ สาเหตุที่ผมไม่พูดภาษาอีสานนะครับ ก็อยากให้ฟังเข้าใจกันทั้งหมดนะครับ โอเค เคลียร์นะฮะ อ่ะ อุปกรณ์นะฮะที่หลายคนถามมาเลย เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เอาตัวที่ราคาถูกสุดนะครับ ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็น GoPro นะครับ GoPro Black ตัวแรกนะครับ อ่าไม่ใช่ Black ดิ มันมันไม่ดำเป็นมันเป็นเทาๆนะครับ เป็น GoPro ตัวแรกของผมแล้วกันนะครับ ที่ซื้อมาตัวแรกเลยที่ซื้อมาราคาจำราคาไม่ได้ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ไม่เกิน สามพันเก้าร้อย ประมาณนี้ครับ คือตัวนี้เป็นตัวแรกเริ่มที่ผมเริ่มใช้ GoPro นะครับ ก็คือไม่กล้าซื้อตัวแพงนะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มาภาพก็โอเคครับนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีพวกกันสั่นหรือว่าถ่าย โฟร์ เค พวกนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจะกันน้ำได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเคสแบบเดียวกันกับ GoPro Hero เจ็ด Black เลยนะครับ เป็น body เดียวกันนะครับ เป๊ะเลย ตัวนี้ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็เอาไว้ถ่าย timelapse เฉยๆนะครับ ถ่าย timelapse ก็คือตั้งแล้วก็เก็บภาพท้องฟ้าก้อนเมฆวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบภาพเร็วๆอะฮะ ตัวนี้ จะใช้ถ่าย timelapse นะครับ ซื้อซื้อนานแล้วนะฮะ นะครับ ต่อมาก็ตัวนี้ที่ผมใช้ถ่ายตอนนี้ก็คือ GoPro อีกหนึ่งตัวก็คือ GoPro Hero เจ็ด Black นะครับ อ่ะให้ดูในกระจกเห็นไหมฮะ นี่ ตัวนี้นะครับ ที่กำลังบันทึกอยู่ตอนนี้ body เดียวกันเลยครับกับตัวนี้นะครับ อันเดียวกันเลย body เดียวกันเลยนะครับแค่มันจะออกอันนี้ออกออกเทาๆนิดนึงส่วน GoPro เจ็ด จะเป็นสีดำแต่ body เดียวกันนะครับแต่ว่าฟังก์ชันนะครับแล้วก็คุณสมบัติต่างกันเยอะครับ GoPro เจ็ด ตัวนี้ก็ครับเห็นไหมนี่ผมเขย่ากล้องนะไม่รู้จะสั่นหนักไหมไม่รู้ผมเปิดโหมดกันสั่นหรือยังนะครับเนี่ย ก็คือมันจะมีระบบกันสั่นในตัว Hyper Smooth นะครับมันก็กันสั่นได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ถ่าย โฟร์ เค ได้นะครับถ่าย Slow Motion ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนมากผมก็ไม่ใช้ถึงขนาดนั้นหรอกผมแค่ถ่ายแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม ห้าสิบ เฟรมแค่นี้นะครับ แค่นี้ก็เกินความต้องการแล้วนะครับแต่ข้อเสียมันก็คือตัวนี้ชอบร้อนนะครับถ่ายยาวๆไม่ค่อยได้ GoPro Hero เจ็ด Black นะครับสู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ เพราะว่าฟังก์ชันต่างๆมันน้อยกว่านะครับมันก็เลยทำให้เครื่องไม่ค่อยร้อนนะครับต่อไปนะครับผ่านไปแล้วสองตัวนะครับต่อไปก็นี่เลย ถามมาเยอะเลยครับถามมาเยอะเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ดี เจ ไอ Mavic mini เป็นโดรนนะฮะโดรนตัวเล็กที่สุดอ่าเป็นโดรนระบบดาวเทียมนะฮะที่ควบคุมในระบบดาวเทียมที่น่าจะราคาถูกที่สุดแล้วในแบรนด์ ดี เจ ไอ ตอนนี้นะครับตัวนี้ผมซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่ครับเล็กมากนะครับเล็กมากนะฮะเนี่ย นี่ครับ เล็กมากเลยนะครับมันเป็น combo set นะฮะนี่ combo set ก็คือมันจะแถมแบตเตอรี่มาให้เป็นสามก้อนพร้อมแท่นชาร์จนะครับก็คือเป็น hub ชาร์จพร้อมกันสามก้อนได้นะครับอีกหนึ่งเซตก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเป็นเป็นมาเดี่ยวๆอย่างนี้เลยก็คือจะไม่มีตัวนี้เอาง่ายๆฮะก็คือได้แบตมาก้อนเดียว หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับทีนี้โดรนนะครับเป็นสิ่งของที่ก็คือเป็นสินค้าที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าถ้าเราเอาไปใช้ผิดวิธีผิดวัตถุประสงค์หรือว่านอกเหนืออ่ากฎกฎหมายที่เขาควบคุมนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายทันทีนะครับคืออยู่เงี้ยไม่ผิดนะฮะไม่ผิดเลยถ้าอยู่ในกล่องเนี้ยไม่ผิดกฎหมายนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไปบินนะครับ เอาไปบินในที่เขาห้ามหรือว่าที่ที่ไม่ขออนุญาตนะครับผิดกฎหมายครับไม่ต้องถึงขั้นบินนะครับแค่คุณมีโดรนนะครับอ่าเนี่ย แต่คุณไม่มีใบอนุญาตคุณก็ไม่มีสิทธิ์บินแล้วฮะคุณต้องมีใบอนุญาตนะครับเนี่ยอันนี้อ่านี่ผมทำมาแล้วนะอ่าผมบินเนี่ยผม <laughs> ผมไม่ได้มั่วนิ่มไปบินนะครับผมมีใบอนุญาตนะครับอันนี้เป็นใบของกสทชนะครับอันนี้น่าจะเป็นการขอใช้คลื่นวิทยุหรือเปล่านะครับนะครับก็คือเป็นคลื่นที่ใช้ระหว่างตัวรีโมทนะครับ นี่ก็คือรีโมทนะครับกับตัวโดรน นะครับเราต้องขออนุญาตการใช้คลื่นก่อนนะครับอ่าขึ้นกับสำนักงานกสทชนะครับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติคือมันต้องมีทั้งหมดสามอย่างนะครับคุณถึงจะมีสิทธิ์บินได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คืออันนี้คือใบอนุญาตนะครับเดี๋ยวนะผมจะถ่ายให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับ เนี่ยหนังสือการขึ้นทะเบียนผู้บังคับหรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ GoPro มัน มันมันแสงมันน้อยครับอาจจะโฟกัสไม่เข้านะครับข้างล่างนี่ก็เป็นชื่อผมนั่นแหละนะครับข้างล่างเนี่ยก็เป็นรายละเอียดของผมนะครับผมเซ็นเซอร์ไม่เป็นก็ใช้วิธีนี้แล้วกัน <laughs> ก็ต้องมีเหมือนเหมือนเหมือนขับรถนะฮะคุณต้องมีใบขับขี่นะครับ ก็คือต้องมีตัวนี้ด้วยส่วนตัวที่สามนะครับก็เหมือนรถเลยฮะคุณต้องมีประกันภัยส่วนรถยนต์เนี่ยเราไม่สามารถเออเราเราไม่จำเป็นต้องซื้อประกันภัยก็ได้ใช่ไหมฮะรถยนต์ส่วนบุคคลทั่วไปเราไม่จำเป็นต้องซื้อประกันภัยก็ได้เราก็สามารถต่อทะเบียนได้ซื้อรถได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าโดรนเป็นไฟบังคับครับคุณต้องซื้อประกันภัยบุคคลที่สามนะครับราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับคุ้มครองน่าจะหนึ่งปีนะครับก็คือทางร้านเขาจะทำให้ถ้าเราไปซื้อนะครับเขาจะบวกกับเราเพิ่มประมาณ หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพัน ไม่กล้าเกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับรวมค่าดำเนินการก็เราต้องมีทั้งสามอย่างนะครับก็คือหนึ่งใบอนุญาตจากกสทชนะครับก็คือใบขอขอใช้คลื่นนะครับสองใบบังคับโดรนนะครับบังคับอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินนะครับเป็นใบเหมือนใบขับขี่รถยนต์นะฮะสามประกันภัย ตัวโดรนนะครับไม่ใช่ประกันภัยตัวโดรนนะเป็นประกันภัยบุคคลที่สามสมมติคุณบินโดรนอยู่แล้วโดรนคุณไฟไหม้กลางอากาศแล้วไปตกกลางทุ่งนาอย่างเงี้ยอ่าทำให้ไฟไหม้ข้าวนาข้าวชาวบ้านอย่างเงี้ยอ่าประกันภัยตัวนี้ก็จะช่วยคุ้มครองนะครับช่วยคุ้มครองตรงนี้ไม่ใช่ประกันภัยตัวโดรนนะครับไม่เกี่ยวนะครับประกันภัยถ้าโดรนคุณตกคุณก็ตกไปเลย <laughs> ไม่เกี่ยวโอเคครับโดรนผ่านไปนะครับส่วนตัวที่สี่นะครับตัวนี้ราคาสูงที่สุดเลยนะครับเป็นกล้อง Sony นะครับ Sony Handycam ชื่อรุ่น เอ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย อี นะครับ เอ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย อี Sony ตัวนี้นะรู้สึกว่าจะออกมาได้ ห้าถึงหก ปีแล้วนะครับคือออกมาจำหน่ายแต่ว่าผมเพิ่งซื้อมาได้ประมาณน่าจะไม่ถึงปีหรือปีหนึ่งนี่แหละนะครับตัวนี้จุดประสงค์นะครับของการใช้กล้องตัวนี้ที่ซื้อกล้องตัวนี้มาก็คือมันสามารถเก็บภาพในในในระยะไกลได้นะครับเช่นอยากจะถ่ายพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นบนบนหุบเขาอะฮะสวยครับแล้วมันอยู่ไกลมากคุณต้องใช้กล้องอย่างเงี้ยซูมเข้าไปเพื่อจับภาพตรงนั้นถ้าใช้ GoPro GoPro มันคงถ่ายไม่ได้เพราะว่าภาพมันวายมากนะครับแล้วมันไม่สามารถซูมได้นะครับก็เลยจะเป็นต้องซื้อกล้องตัวนี้นะครับคุณสมบัติตัวนี้ก็คือมีเซ็นเซอร์หนึ่งนิ้วนะฮะซึ่งใหญ่ใหญ่มากนะครับทำให้ได้ภาพที่คมชัดนะครับและซูมไม่แตกตัวนี้ Optical Zoom ก็คือ สิบแปด เท่าซูม สิบแปด เท่า สิบแปด เท่านี่คือ Optical นะครับก็คือการซูมด้วยเลนส์ไม่ทำให้ภาพแตกส่วน Digital Zoom ก็คือถ้าเกินจาก Optical ไปก็คือจะกลายเป็น Digital Zoom Digital Zoom ก็คือเป็นการเอาภาพเดิมมาขยายไม่ใช่การซูมด้วยเลนส์การซูมด้วย digital zoom เนี่ยมันจะทำให้เสียรายละเอียดของภาพ detail ภาพมันจะแตกมันจะเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าถ้าซูมด้วย Optical คือคุณภาพจะเท่าเดิมแต่ว่าการซูมเนี่ยมันจะได้ประสิทธิภาพมากกว่าเหมือนเหมือนอ่าถ้า digital zoom เหมือนเหมือนคุณเอามือถือถ่ายอ่ะแล้วคุณเอานิ้วไปถ่าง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 ให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนั่นคือ digital zoom นะครับ แต่ถ้าเป็น optical ก็คือเหมือนคุณเอากล้องเข้าไปใกล้ๆ มันจะขยายด้วยเลนส์มันจะไม่ได้ขยายด้วยภาพโอเคนะครับ
Okay.
นั่นแหละทำให้ผมตัดสินใจซื้อกล้องตัวนี้เพื่องานซูม ที่จริงแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับเอาจริงๆผมซื้อมาก็แทบไม่ได้ใช้เลยจะใช้เฉพาะตัวตอนอ่าตอนเช้าๆหรือว่าตอนเย็นๆนะครับอย่างเช่นเก็บอ่าเมฆอ่าเมฆกับภูเขาอะไรอย่างเงี้ยที่ถ่ายไปเจาะใกล้ๆอย่างเงี้ยหรือว่าถ่ายซูมอะไรที่อยู่ไกลๆอย่างเงี้ยเพื่อมาเป็น footage สั้นๆนะฮะ footage สั้นๆเพื่อมาสอดแทรกในคลิปแค่นั้นครับแต่ไม่ได้ถ่ายยาวๆถ้าถ่ายยาวก็จะเป็น GoPro ตัวนี้นะครับโอเค โอ้ยที่จริงมีกล้องภาพนิ่งด้วยนะครับผมใช้นิคอนนะครับไม่ได้เอามาด้วยนะครับอันนั้นเป็นภาพนิ่งผมก็ลืมลืมไปตัวแรกก็ซื้อมาโอ้ยหลายปีแล้วนะครับที่จริงก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับกล้องภาพนิ่งเพราะว่าถ้าถ่ายคลิปจริงๆเนี่ยคงไม่มีเวลาไปใช้กล้องภาพนิ่งหรอกหลายคนคงใช้มือถือใช่ไหมฮะมือถือถ่ายง่ายกว่าจบกว่าได้เหมือนกันโอเคนี่แหละครับ ก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่ผมมีนะครับใครสงสัยอะไรก็ถามมาได้ครับในคอมเมนต์นะครับว่าอ่าอย่างโดรนนี้ซื้อจากไหนซื้อยังไงขออนุญาตยังไงนะครับกล้องนี่ซื้อจากร้านไหนอ๋อผมลืมบอกราคาตัวนี้ซื้อมาในราคา สามหมื่นหกพัน บาทนะครับลืมบอกราคาเลยนะครับ สามหมื่นหกพัน บาท อันนี้ โฟร์ เค รองรับ โฟร์ เค แต่ว่าผมไม่ได้ใช้หรอกมันเกินความจำเป็นนะครับซื้อมาจาก Lazada นะครับแล้วการซื้อนี่ผมต้องโอนเงินก่อนด้วยนะครับโอ้วันนั้นลุ้นมากเลยกว่าจะโอนเงินไปได้นะครับต้องคุยกับทางร้านเพื่อให้ได้ความมั่นใจก่อนนะครับราคา สามหมื่นหกพัน บาทเนี่ยผมโอนตังไปก่อนตัวเนี้ย ร้าน ดิจิว้าว นะครับใน Lazada นะครับ อันนี้บอกเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ถูกสุดแล้วสามประมาณ สามพันเก้าร้อย นะครับเดี๋ยวไปดูราคาให้อีกทีนึงแต่ล่าสุดเห็นขายอยู่นะในเว็บบางเว็บขาย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตอนนี้ ก็ซื้อมาลองได้ถ้าใครอยากเริ่มต้นนะครับแต่ว่าผมช่วงนี้มันก็ถูกก็แหละนะ GoPro Hero เจ็ด Black นี่ก็โอเคแล้วนะครับซื้อมาราคา เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดพันห้าร้อย บาทอ่านะครับตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยถ่ายอยู่ตัวเนี้ยก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทผมซื้อมาได้ในราคานี้นะครับตอนนั้นมันลดราคา นะครับตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับอาจจะ ถูกกว่านี้หรือว่าขยับราคาขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับ ส่วนตัวเนี้ย สามหมื่นหกพัน นะครับตอนผมซื้อตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน ครับมันขึ้นราคามาไม่รู้ยังไงของมันนะครับโอเคครับนะครับนี่ก็รีวิวให้ดูนะครับ อุปกรณ์ถ่ายภาพทั้งหมดของผมนะครับส่วนการเที่ยวของผมช่วงนี้ก็ยังยังไม่ได้ไปไหนนะครับเพราะว่า <laughs> ช่องยังไม่โตด้วยครับก็คือรายได้หลักก็คือการการที่จะเดินทางแต่ละครั้งเนี่ยการ support นะครับเรื่องการค่าใช้เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยก็มาจากตรงนี้ครับจาก YouTube นะครับที่จริงผมมี YouTube สองช่องนะครับการไปแต่ละครั้งเนี่ยช่องเที่ยวผมเนี่ยรายได้ไปเท่าไหร่หรอกนะครับผมก็ใช้รายได้จากอีกช่องนึงนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเลยเป็นช่องที่ผมทำเกี่ยวกับการบันทึกการแสดงสดคอนเสิร์ตต่างๆนะครับในโซนภาคอีสานนี่แหละนะครับ ก็ได้รายได้ได้รายได้จากตรงนั้นนะครับแล้วได้ช่วงนี้ก็ คอนเสิร์ตก็ไม่มีนะครับเพราะว่าโควิดเมื่อกี้เนี่ยคอนเสิร์ตเนี่ยงดออกงานทั้งหมดเลยนะครับทำให้ไม่มีคลิปลงช่องนะครับ รายได้ในช่องนั้นก็เลยลดลง ทำให้ไม่มีตังค์เที่ยวนะครับก็เลยได้มาอาศัยเนี่ยครับ ดีที่มี รถหากินอยู่คันหนึ่งก็คือคันนี้ครับไว้มารับลูกค้าที่สนามบินนะครับ ก็ได้จากตรงนี้เก็บเล็กผสมน้อยนะครับก็ได้ครบก็ค่อยออกเดินทางนะครับ ก็อยากจะฝากนะครับ <laughs> ฝาก นะครับช่องนะครับช่องน้อยๆของผมเนี่ยครับที่เพิ่งสร้างบ่อต้อมอ้อมทีบนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเท่าไหร่แปดเก้าพันหรือเปล่านะครับแปดเก้าพัน sub ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ <laughs> เทียบกับช่องใหญ่ผมก็มีแสนเจ็ดนะครับแสนเจ็ดจะแสนแปดแล้วนะครับ ขนาดแสนเจ็ดแสนแปดยังได้ตังค์แค่ไม่เท่าไหร่เองหมื่นกว่าบาทต่อเดือนนะครับเนี่ยครับมาขอกำลังใจจากผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะได้มีกำลังใจนะครับตังค์ไม่ตังค์ไม่มีไม่เป็นไม่เป็นไรฮะได้อีกทางหนึ่งก็ยังดีนะครับเดี๋ยวขอแค่มีกำลังใจนะครับกำลังใจ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเรื่อยๆนะครับจะตั้งใจทำคลิปเรื่อยๆก็คือมีความตั้งใจแล้วแหละนะครับ ก็คือรถคันนี้เป็นแท็กซี่นะครับ ผมก็จะถอดป้ายสิ้นปีนี้นะครับ ว่าจะหันมาทำ YouTube แบบเต็มตัวนะครับเดี๋ยวแท็กซี่คันนี้จะถอดป้ายแล้วนะครับ นี่คือความตั้งใจของผมนะนั่นแหละครับฝากไปด้วยครับบ่าวต้อมอ้อมทีบครับนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ เดี๋ยวดีทุ่มหนึ่งแล้วอีกสิบนาทีนะครับเดี๋ยวเครื่องบินจะมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปต่อคิวก่อนนะครับ ตอนนี้มามาแอบมาแอบถ่ายคลิปอยู่ลึกๆนะครับนี่ อยู่ตรงป่าเลยไม่รู้ ข้างหน้าข้างนี้ก็เป็นหนองน้ำนะครับ มาแอบถ่ายคลิป นะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ